สวัสดีครับทุกๆคนผม JenoXLK ครับแล้ววันนี้นะผมเรากลับมากันกับ Pokemon Emerald อีกแล้วนะครับผมก็คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษอีกคลิปหนึ่งนะผมก็คลิปพิเศษตัวที่แล้วนะผมที่ผมเอาฟอสซิลไปอ่าไปฟื้นฟูสภาพนะโอ้โหยอดวิวดีมากเลยฮะแบบถือว่าทำลายสถิติเลยนะคือปกติอะผมเองก็แบบเออตั้งสถิติไว้ได้ร้อยวิวภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงแรกแต่คลิปนั้นได้เกินสองร้อยวิวฮะภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงแรกซึ่งขอบคุณทุกคนมากนะครับผม ซึ่งคลิปนี้นะผมจะเป็นคลิปพิเศษก็เหมือนเหมือนเดิมเลยฮะมีคนคอมเมนต์มาถามผมแต่ครั้งนี้ถามเรื่องเกี่ยวกับว่า มังกรตัวนี้นะฮะซาลาเมนส์เนี่ย มังกรตัวเนี้ยถามว่าผมจับที่ไหนนะเพราะว่าทุกคนน่าจะจำได้ผมเคยแซวไอ้ตัวเนี้ยร่าง ร่างแรกสุดอะว่ามันชื่อเบคอนอะเบคอนนะไม่ใช่เบคอนอะในทีมของผมนะเนี่ยครับผม เบคอนนะไม่ใช่เบคอนนะ
End of flashback.
<laughs> ถ้าใครจำได้นะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะโชว์นะผมว่าเราจะจับตัวนี้ได้ยังไงหมายถึงร่างแรกสุดอะนะ โอเคมา เรายังอยู่ใน Rustboro City นะไปเดี๋ยวเราเข้าไปใน Pokemon Center ก่อน ซึ่งวิธีที่เราจะจับมังกรตัวนี้นะผมอย่างแรกเลยคือหนึ่ง โอ้ยเดี๋ยวออกก่อนนะโอเคก็อย่างแรกเลยก็คือหนึ่งเราต้องมีเข็มกลัดลงยิมนะครบทั้งแปดก่อนนะก่อนนะครับผม เสร็จปุ๊บเนี่ยอย่างที่สองก็คือเราต้องหาโปเกมอนตัวไหนก็ได้ นะที่เรียนท่า waterfall ฮะนี่ท่า waterfall นะเพราะเราต้องใช้ท่านี้ในการปีนน้ำตกในถ้ำนั่นเองนะที่เราจะไป อ่าล่ามังกรตัวนี้ผมเอาตัวไหนออกผมเอาจิ้งจอกเก้าหาง Nine Tails ออกแล้วกันนะเพราะผมผมไม่ค่อยได้ใช้มันเลยอ่าโอเค เสร็จปุ๊บต่อไป นะเราต้อง fly นะให้นกเราพาบินไป นะบินไปที่เมืองเนี่ยเนี่ยนะผม Fallarbor Town นะไป เหินฟ้าวู้ โอเคเสร็จปุ๊บนะ อ่าผมปั่นจักรยานนะจะได้เร็วๆนะ เสร็จปุ๊บเราต้องลงมานะเราต้องเข้าถ้ำแน่ๆ อ่าเนี่ย มามามา นี่รวดเร็วนะเราต้องมาถ้ำตรงนี้นะ เข้าไปเลย ถ้ำที่ชื่อว่า Meteor Fall นะซึ่งถ้ำเนี่ยเป็นถ้ำที่เรามาอย่างมาค่อนข้างเร็วเลยนะในในช่วงเล่นเกมอ่ะแต่ว่า เราต้องมาทางนี้ครับผมอ่าใช้เซิร์ฟ เนี่ยเห็นน้ำตกตรงนี้ไหมฮะเราต้องปีนน้ำตกตรงนี้แหละฮะ ไปเลย ค่อยๆปีนค่อยๆปีน อ่าเสร็จปุ๊บเข้าถ้ำตรงนี้ฮะ อ่า เสร็จปุ๊บลงมาทางนี้นะ แหมผมเองก็กลัวเหมือนกันเพราะผมไม่ได้ฉีด Repel มานะ ผมไม่รู้ว่าตัวไหนจะโผล่มาหรือเปล่า เสร็จปุ๊บเดินมาขึ้นทางนี้ นะ เราต้องสู้กับ อ่า คุณลุงคุณป้าสองคนนี้ก่อนนะ เป็น double battle นะ ซึ่งผมมาสู้แล้วก่อนหน้านี้นะ โอ้โห เดี๋ยวผมพูดถึง Repel ปุ๊บมันมาทันทีเลย Go back เดี๋ยวไม่เอา bye bye โอเคมา เดี๋ยวผมฉีด Repel ดีกว่าผม ผมเข้าถ้ำผมน่าจะฉีด Repel อะนะ เออ แนะนำนะ ถ้าหากใครอยากมาเจอตัวเนี้ย ฉีด Repel ให้เรียบร้อยนะครับผม อ่า เสร็จปุ๊บนะ เราต้องโดดนะ โดดลงมา โดดลงมา อย่า อย่าโดดสุดนะ เราต้องหยุดอยู่ตรงนี้ แล้วก็เดินลงทางนี้นะ เสร็จแล้ว surf ต่อ surf ต่อปุ๊บ อ่า จะมีถ้ำอยู่ตรงนี้นะ เราเข้ามาเลย และ surf ต่ออีกนิด นะ และจุดจุดนี้แหละฮะ จุดที่เราจะเจอ Bagon นะ คือผมไม่รู้ชื่อญี่ปุ่นนะ ผมขออภัยด้วยนะ คือตรงนี้จะเป็นที่ที่ผมจะเจอมังกร ซึ่งผมฉีด Repel ไว้ เดี๋ยวผมจะวิ่งไปเรื่อยๆนะจนกว่าผมจะเจอนะ โอเค วิ่งเลย อืม ตัวนี้มายังไงอะ และผมยังไม่ได้จับด้วย เพราะฉะนั้น ผมตั้งใจจะจับนะ ไม่เป็นไร วิ่งต่อไป นี่ไงทุกคน Bagon นะ มังกรตัวน้อยนี้นะ เนี่ยเสร็จแล้วเราก็นะสู้แล้วก็จับ นะ ซึ่งผมว่าตัวเนี้ยมันจับค่อนข้างยาก แต่เดี๋ยวผมจะจับอีกทีหนึ่งนะให้ทุกคนดูนะ เอานกมาสู้ดีกว่า นกผมเลเวลน้อยสุดเลย Focus Energy มันเพิ่มโอกาสตีติด crit ไม่เป็นไรหรอก ใช้ Quick Attack อย่าแรงนะ เอ้า <laughs> จอด อ่า เดี๋ยวผม ไม่ ไม่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาใหม่ อู้เลเวลสามสิบห้า ผมบอกเลยฮะ ตัวเนี้ย ยิ่งเลเวลเยอะยิ่งดีฮะ ด้วยความที่ตัวเนี้ยเป็น Pseudo Legend นะ เป็น Pseudo Legend แปลว่า มันจะใช้เวลา level up ค่อนข้างนานเลยอ่ะ อ่า ผมลองเอาตัวนี้ดู แล้วก็จับนะ เนี่ยแหละฮะ ก็คือวิธีการหามังกรตัวน้อยๆตัวนี้นะ ผมใช้ Mach Punch ดีกว่า อย่าเจ็บนะ base power มันน้อย โอ้โห ไม่รอด ฉันจะจับแกก่อนแล้วกัน บูม แค่นั้นแหละ เอาล่ะทุกคนผมเจออีกตัวหนึ่งแล้ว ใช้ Thunder Wave แล้วกัน ผมบอกเลยว่าตัวนี้จับค่อนข้างยากนะ ด้วยความที่เป็น Pseudo Legend เนี่ย โอกาสจับติดจะมีค่อนข้างน้อยนะ อย่าตายนะ อย่าตาย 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 Critical Hit โอ้โห ผมคิดมากเลยเนี่ย เจออีกตัวหนึ่งแล้ว เอาจริงนะทุกคนเนี่ยแหละคือที่ที่เดียวเลยที่เราสามารถจับมังกรนะ Pseudo Legend ของตัวนี้ได้นะ ของเจนนี้ได้นะ ผมไม่รู้ผมตีมันยังไงให้มันไม่ตายอะเอาจริง เอางี้ผมจับเลยดีกว่านะ ซึ่งตัวนี้จับค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นอ่ะ ใช้ ลองใช้ repeat ball ดูนะโอก็คือมันมันยังไงมันจะจับง่ายขึ้นถ้าหากโปเกมอนตัวนั้นเราจับมาแล้ว หนึ่ง สอง สาม นั่นแหละ <laughs> แค่นั้นเลย โอเคนะครับผม เราได้ Bagon อีกแล้วนะผมมังกรก็นี่แหละครับ คือวิธีการจับนะ Bagon มังกรนะ Pseudo Legend ของ Generation สามนะ ซึ่งจริงๆ Pseudo Legend ของ Generation สามนะ มีอยู่สองตัวก็คือมังกรตัวนี้ แล้วก็ทุกคนรู้จัก Metagross ไหม ที่เป็นหุ่นยนต์ตัวสีน้ำเงินเข้มหน่อยอ่ะ อ่าเดี๋ยวใช้ Escape Rope นะ เราจะออกจากที่นี่แล้ว bye bye อ่า แล้วก็บินกลับไปที่เมืองก่อนนะ อ่า แล้วก็นกผม นกผมนะ โดนหินทับตายนะ <laughs> เล็กน้อยนะ ไม่มีอะไร อ่า โอเค อ่า เรา เรามาดูมังกรเราดีกว่า นี่นะครับทุกคน Bagon เสร็จแล้วเราก็อัพเลเวลไปเรื่อยๆนะผมจนกระทั่งมันแปลงร่างเป็นอ่าร่างโตเต็มที่นะ ตัวนี้ก็คือเลเวลห้าสิบนะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นเรื่องยากนะผมด้วยความที่ตัวนี้เป็น Pseudo Legend นะ โอกาสอ่ายังไงมันใช้ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากเลยนะ ในการแบบอัพเลเวลให้กับโปเกมอนประเภท Pseudo Legend หรือว่า Legendary นะ โอเค ก็มีประมาณนี้แหละครับผมก็ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมนะผมสำหรับคลิปพิเศษของ Pokemon Emerald ใน อี พี นี้นะผมก็เราได้นะสอนวิธีการจับมังกรนะของภูมิภาคโฮเอ็นนะครับผมก็ ด้วยความที่มันเป็น Pseudo Legend นะผมบอกเลยว่าใช้เวลาอัพเลเวลนานนะ แต่ว่าผลลัพธ์ออกมาก็คือเราได้ตัวเทพแน่นอนนะครับผมก็ ขอบคุณนะที่ติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะกดไปเลยกิ้งๆนะตรงนี้ แล้วก็ขอบคุณคนที่คอมเมนต์มาด้วยนะครับผมก็คือ ยังไงตอนผมเล่น Pokemon Emerald ผมเองก็เพิ่งรู้นี่แหละว่าผมลืมโชว์ว่าผมจับไอ้มังกรตัวเนี้ยได้ที่ไหนนะผมก็ขอบคุณด้วยนะครับผมก็ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย